เอาอวยพรวันเกิดให้เขา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้น้องโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตนางก็ชื่อโอ๊ตขอให้น้องโอ๊ตมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้นอะไรอย่างนี้บ๊ายบาย
Happy birthday to you อายุเท่าไหร่ละคะ สิบห้านะคะ อายุสิบห้านี้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้หล่อหล่อวันหล่อคืนได้แฟนสวยนะคะ เหมือนพี่อ๊อฟฟี่เอาไหม เอาไหมล้อเล่นนะลูกนะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ จุ๊บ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 เลยจุ๊บจุ๊บเออ
วันนี้ก็วันเกิดของน้องโอ๊ตนะคะ ก็ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆที่สิ่งใดสมใจปรารถนาตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ไอ้ยะ อยากต่อยหน้ามึงจริงๆ
คุ้มยังคุ้มยัง คุ้มแล้วติดแก้ว
ไม่ได้อยากได้บ้าง
ป๊อป ติดแก้วด้วยโม
มึงก็เขิน
เออ
เฮ้ยอย่ามาเช็ดออกดิ
เออ
หมดแล้ว ยุ่งอย่ายุ่งตืบหน้ามึงกูอยากตืบหน้ามึงไอ้สัตว์
ไปหมดแล้ว ปากูพาไปภูมิ
ไม่เอาไอ้คน
คนว่างแล้ว
ปะ
ว่างแล้วปะเดิน
ไปคนต่อไปครับ
นี่ไง
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
โอ๊ตครับ
น้องโอ๊ตนะคะ ขออวยพรวันเกิดให้น้องโอ๊ตนะคะ
ไอ้ยาจูบ
อุ้ยรู้อยากเกิดวันนี้จังเลย
มีความสุขมากๆหล่อๆเรียนเก่งๆ
ก็อยากอยากตืบไอ้คนที่ถ่ายจังเลยครับ
แฟนเยอะๆ เอาเปล่า
ไม่เอา
นะคะพี่เจเอนะคะ ขอให้น้องโอ๊ตนะคะ มีความสุขมากๆแล้วกันนะคะ
ขอให้มันขี้เหร่ขึ้นเลย ครับขอบคุณครับ
ไว้เจอกันค่ะ
มันโชคดีเกินไปแล้ว
Birthday to you Happy birthday to you
โอ้ยเขิน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
น่ารัก
ถ่ายไหมถ่ายไหมมามา
มาถ่าย